วันนี้จะมาทำปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะฮะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เบาลงหน่อย เอาปลาไปล้าง เอาปลาตัวเล็กๆนะทุกคน ปลาตัวเล็กๆ แล้วก็ไปคลุกเกลือหน่อย พีชีพกับการทอดปลา ทอดแป๊บหนึ่ง การทอดปลานี่พีชีพมากเลยนะ เอาลงแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเร่งไฟแรงนะ เราไม่ต้องกลับมันบ่อยด้วย ให้มันทอดแล้วค่อยๆกลับ แล้วเราก็ไปตำกระเทียมหลังจากทอดปลาเสร็จ เราก็มากลับอีกด้านนะ มันกรอบแล้ว ไม่ต้องพลิกบ่อยนะ ตัวปลาจะได้ไม่ไม่แตก ไฟไม่ต้องแรงเห็นไหม เห็นไหมพอพลิกปุ๊บปลาแตก ต้องค่อยๆกลับนะทุกคน เลือกปลาตัวเล็กจะอร่อยเลยเอาปลาขึ้นแล้ว อาจจะกรอบเกิน ทีนี้ก็เอากระเทียมลงนะ กระเทียมสัก ลงแป๊บนึงมันน้ำมันยังร้อนอยู่ เราก็ลง ลงพอเหลืองนี่เอากระเทียมขึ้นมาโรยแล้วนะคะ โอ้โห หน้าตา ก็อย่างนั้นแหละ กับปลาเนื้ออ่อน หน้าตาน่าทานมาก นี่ค่ะ บ้านบ้านฝีมือเราเองแหละ แล้วก็ทำไม่เก่งหรอก แต่พอได้ Enjoy eating ครับ